เรื่องต่อไปที่ต้องดูคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ผู้มีสโลแกนบนป้ายหาเสียงว่า ไม่โกง มีประสบการณ์ บริหารงานสำเร็จ ผมก็ชื่นชมคุณหญิงสุดารัตน์ แต่พอมาเจอเรื่องนี้ เสียงในหัวคืองงชิบหาย บนเวที Nation Election Debate จุดเปลี่ยนประเทศไทย Facebook The People รายงานว่า เมื่อมาถึงการดีเบตประเด็นเรื่องปราบโกง ในช่วงหนึ่งของการดีเบตเนี่ยนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทย ถามตัวแทนจากทุกพรรคว่า จะสามารถสนับสนุนนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยในการปราบโกง ด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สามารถใช้ ห้าหมื่น รายชื่อถอดถอนนักการเมืองโคตรโกงถอดถอนองค์กรอิสระ ถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่ไม่สุจริต ให้มีปปช.ภาคประชาชน ได้ไหม พรรคกล้าธรรมของผู้กองธรรมนัส พรรคโอกาสใหม่ ตอบว่าเห็นด้วยในประเด็นนี้ พรรคประชาชน ยืนยันว่าสนับสนุนให้เกิดการเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและตรวจสอบองค์กรอิสระได้ พรรคประชาธิปัตย์บนเวทีมีกรจาติกวณิชเป็นตัวแทน กรอธิบายละเอียดยิบเลยว่าเห็นด้วยในแง่ของการที่ประชาชนสามารถตรวจสอบองค์กรอิสระ แต่ แต่การเอาผิด การทุจริตของนักการเมือง ควรเป็นภาระหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม และไม่ควรเอาการเมืองมาเกี่ยวข้อง เมื่อมีการล่ารายชื่อและกระบวนการทางการเมือง จะทำให้กระบวนการนั้นมีอิทธิพลเหนือสิ่งที่เราควรพึ่งพิงมากกว่าคือกระบวนการยุติธรรม คุณหญิงสุดารัตน์สวนขึ้นว่าแสดงว่าคุณกรณ์ไม่เชื่อว่าพลังของประชาชนจะตรวจสอบนักการเมืองได้ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะ กรจาติกวณิชยืนยันว่าผมเห็นด้วยในหลักการ ว่าประชาชนสามารถถอดถอนกรรมการองค์กรอิสระ แต่ไม่ใช่สำหรับนักการเมือง เพราะมีกระบวนการยุติธรรมรองรับอยู่ ไม่ใช่เรื่องของเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย และอาจจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองในท้ายที่สุด ผมคิดว่าประเด็นนี้คุณหญิงสุดารัตน์ไม่รอบคอบพอ เล่นกับอารมณ์คน ที่เกลียดนักการเมืองชั่ว นักการเมืองขี้โกง ในแง่หลักการคุณหญิงสุดารัตน์ไม่ผิด ในแง่วิธีการคุณหญิงสุดารัตน์ผิด ผมอยู่ทีมก่อน โอเคองค์กรอิสระ มาจากการเลือก โดยกระบวนการที่ไม่เกี่ยวกับประชาชน สิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์และพรรคไทยสร้างไทยเสนอคือให้ประชาชนเข้าชื่อกัน ห้าหมื่น ชื่อแล้วถอดถอน ถอดถอนได้ทั้งนักการเมืองโคตรโกงและองค์กรอิสระ คุณกรณ์บอกว่าในหลักการรับได้ แต่ในวิธีการ บ้านเมืองมีกระบวนการยุติธรรมอยู่ คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าแสดงว่าคุณกรณ์ไม่เชื่อว่าพลังของประชาชนจะตรวจสอบนักการเมืองได้ใช่ไหมคะ คุณหญิงสุดารัตน์คะ ประชาชนคือติ่งนักการเมืองค่ะ ประชาชนเอาความรู้สึกนำการเมืองเสมอเลยค่ะ นั่นทำให้ประชาชนไม่เที่ยงธรรมพอที่จะเป็นผู้ตัดสิน ประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบดีเลยเข้าชื่อกัน ห้าหมื่น ชื่อผมเห็นด้วยผมยกมือสนับสนุนหลักการนี้ ว่าประชาชนต้องมีสิทธิ์เป็นคนเริ่มต้นการตรวจสอบทั้งนักการเมืองและองค์กรอิสระได้ แต่ผมไม่เชื่อในความเที่ยงธรรมของประชาชน ดูได้จากการเลือกตั้ง เลือกพวก เลือกคนที่เรารู้สึกชอบเชื่อใช่ กระบวนการแบบนี้ ให้ความยุติธรรมไม่ได้ ถ้ามึงคนละสีกับกูมึงผิด มึงหายใจยังผิดเลย ดังนั้นประชาชนตัดสินไม่ได้ครับ การเลือกตั้งทำไมประชาชนตัดสินได้ก็นั่นคือการเลือกตัวแทนของประชาชน ฉันอยากให้คนนี้พรรคนี้เป็นตัวแทนฉันก็เลือก แต่การตัดสินถูกผิดโกงไม่โกงโกงอย่างไร มันมีกระบวนการทักษะวิธีที่ซับซ้อน กว่าการเลือกตัวแทน ของประชาชนครับ บางคนโกงชิบหายวายป่วงเลยเนี่ยผมบอกตระกูลชินวัตรเนี่ยโดยทักษิณชินวัตรเนี่ยโกงชิบหายเลยเนี่ย ถูกจับได้ต้องไม่รู้กี่คดีคุกก็ติดโกงคุกอีกกลับมาติดคุกใหม่อีก คุณหญิงสุดารัตน์เห็นไหมคะว่าประชาชนแม่งยังเลือกพรรคนี้อยู่เลย ประชาชนเที่ยงธรรมกับประเทศกับหลักการกับกระบวนการยุติธรรมพอ ชัดและใช่จริงๆเหรอคะ ไม่ค่ะ ถ้าประชาชนเที่ยงธรรมพอเขาทิ้งพรรคเพื่อไทยมาเลือกพรรคไทยสร้างไทยตั้งนานแล้วค่ะ ผมเนี่ยโคตรตกหลุมรักตอนคุณหญิงเปิดแคมเปญเราจะสู้เพื่อคนตัวเล็ก ไม่เคยมีใครมายืนเคียงข้างและประกาศว่าคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมฉันจะสู้แทนเธอ ด้วยสโลแกนดีๆแบบนี้ ด้วยหลักคิดดีๆแบบนี้ด้วยความพร้อมจะเป็นปากเป็นเสียงแบบนี้ ทำไมคนไม่ทิ้งพรรคขี้โกงมาเลือกพรรคคุณหญิงวะ อย่างนี้คุณหญิงผิดเหรอ คุณหญิงไม่มีราคาเหรอไม่ใช่ เพราะวิธีการเลือกของประชาชน ใช้ความรู้สึก ประชาชนจึงตัดสินโกงไม่โกงลงโทษคนโกงไม่เคยได้เลยครับ เพราะถ้าประชาชนพร้อมจะลงโทษคนโกงตระกูลชินวัตรสาบสูญไปจากพื้นที่ทางการเมืองเรียบร้อยแล้ว ใช่ไม่ใช่ ดังนั้นเห็นด้วยครึ่งทางคือประชาชนต้องเข้าชื่อกันถอดถอนนักการเมืองและองค์กรอิสระได้ แต่องค์กรใดจะเป็นผู้วินิจฉัยเราต้องใช้องค์กรที่มีกระบวนการ มากกว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึก แบบประชาชน เราจึงมีศาลรัฐธรรมนูญ เราจึงมีปปช เราจึงมีกกต ซึ่งใช้ระบบพิจารณาแบบศาลคืออะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือข้อกล่าวหา อะไรคือข้อชี้แจงแก้ตัวแก้ต่าง เอามาหักล้างกันภายใต้สิ่งที่เรียกว่าข้อกฎหมาย มีประชาชนกี่คนในประเทศนี้ที่ใช้องค์ประกอบเหล่านี้ในการเลือก ในการคิดในการตัดสิน ผมถึงถามว่าทักษิณชินวัตรโกงชิบหายวายป่วงขนาดนี้ และแสดงตนชัดเจนว่ากูเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยทำไมพรรคเพื่อไทยยังอยู่บนแผ่นดินนี้ได้ ประชาชนในประเทศนี้มันเป็นอะไรอ่ะ นี่ไง คุณหญิงต้องแม่นยำในหลักการให้มากกว่านี้ เวลาเลือกตั้งสิ่งที่นักการเมืองมักจะบกพร่องคือกลัวไม่ได้คะแนน แล้วไปคิดนโยบายคิดแคมเปญเพื่อให้ได้คะแนน แล้วหลักการที่ถูกต้องอ่ะ ถ้าเอาวิธีการคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะ ห้าหมื่นชื่อเนี่ยผมซื้อประชาชนได้สบายเลย แล้วเอาไปถอดถอนคุณหญิงสุดารัตน์ เห็นไหม ผมเอาเศษตังก็ได้ถ้าผมอยู่ในตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ในตระกูล ชินวัตรและเกลียดคุณหญิงสุดารัตน์เหลือเกิน ผมซื้อประชาชนห้าหมื่นคนและถอดถอนคุณหญิงได้เลย คุณหญิงเห็นความไม่รอบคอบในกระบวนการที่คุณหญิงเสนอไหมครับ แล้วคุณหญิงมาสวนกรจาติกวณิชซึ่งคิดรอบคอบกว่า ได้ยังไงอะครับ ท่านผู้ชมเห็นนักการเมืองสองแบบแล้วใช่ไหม จากเหตุการณ์นี้ เราจึงต้องมีคนที่คอยกำกับ ไม่ให้เลยเถิด นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าทำไมผมเลือกพรรคประชาธิปัตย์ มันอาจจะเป็นคนน่ารำคาญเจ้าหลักการ แต่มันคือสัญญาณกันขโมย มันคือคนที่คิดแล้วคิดอีกจนเราขี้เกียจรอมัน รำคาญ แต่มันจะเป็นคนทำให้บ้านเมืองปลอดภัยการใช้อำนาจรอบคอบ นี่คือตัวอย่าง ถ้านักการเมืองเฮละโลตามคุณหญิงไปหมดเนี่ยบ้านเมืองชิบหายเลยนะครับ ไอ้นี่มีตังจ้างประชาชนห้าหมื่นชื่อเข้าชื่อกันถอดถอนอีนี่ออกไป แล้วเราจะมีกระบวนการยุติธรรมไว้ทำไมอะครับ สิ่งที่เรียกว่าขื่อแปของบ้านเมืองไม่ต้องใช้ ใช้เสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยสู้กัน แผ่นดินไม่ลุกเป็นไฟเหรอฮะ แล้วคนที่มันรอบคอบมันลุกขึ้นทักท้วงไม่เห็นด้วย มันผิดตรงไหนอะครับ บ้านเมืองต้องมีสัญญาณเตือนภัย บ้านเมืองต้องมีกล้องวงจรปิด บ้านเมืองต้องมีสายดิน เพื่อไม่ให้พวกมีอำนาจมากลัดวงจร นั่นคือเหตุผลที่จะต้องมีคนแบบกรจาติกวณิช คอยท้วงแบบนี้